อ่ะจ๊ะเอ๋สวัสดีจ้าพบกับรายการเสริมสร้างเวลวันนี้มาอีกแล้วกับตัว DR พาท่านลงทุนต่างประเทศอย่างง่ายๆในตลาดหุ้นไทย วันนี้เนี่ยเป็นใครไม่ได้นะครับวันนี้เรามาคุยกับคุณนุกนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณนุกเองนี่ก็พานักลงทุนไทยไปลงทุนแล้วทั่วโลกนะแล้วก็สร้างผลตอบแทนประสบความสำเร็จดีกว่าอยู่ในตลาดหุ้นไทยที่สารวันเตี้ยลงอย่างปัจจุบันนี้นะครับแน่นอนครับทางเลือกการลงทุนนะเราควรที่จะต้องมีการกระจายแล้วก็วันนี้คุณนุกเนี่ย วันนี้วันแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาตัวหุ้นต่างประเทศที่เรียกว่าหุ้นโกรธหุ้นเติบโตหุ้นที่เรียกได้ว่ามีเทคโนโลยีซึ่งขาดแคลนในตลาดหุ้นไทยอย่าง CATL CATL 01
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้อง 01 เท่านั้นอยู่แล้วนะคะวันนี้
นี่เป็นตัววันนี้ในวันแรกใครเห็นในกระดานแล้วก็แหมมีชลับชลับซื้อขายกันบ้างนะครับต้องถามคุณนุกก่อนตอนนี้นักลงทุนไทยเนี่ยเราหลายคนเนี่ยเรียกว่าเบื่อหุ้นไทย ก็เลยต้องไปต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เป็นไงฮะนักลงทุนไทยไป DR ไปตรงต่างประเทศนี่คึกคักไหม
ค่ะ เรียกว่าตอนนี้คือ DR เป็นอะไรที่แบบเริ่มเป็นกระแสมากขึ้นแล้วด้วยนะคะหลังๆนี่แบบว่านักลงทุนเริ่มถามแล้วว่าจะมี
ใช่ไหม
DR หุ้นตัวนั้นตัวนี้อีกไหมอ่ะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า DR เนี่ยมันน่าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น
โอ้อันนี้นักลงทุน request มาเอง
ใช่ค่ะ
โอ้เพราะงั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ลุก
ใช่ เป็นตัวที่หลายท่าน request มาเลยว่าเมื่อไหร่จะมีสักทีเขา list ในตลาดหุ้นฮ่องกงแล้วมาออกได้หรือยัง
อ๋ออ่ะนั้นเรามาเริ่มเลย CATL นี่คือเป็นบริษัทผลิตแมวใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
แมวตัวอ้วนเลยไซส์ L
<laughs>
ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คืองี้
อ่ะแล้วเฮ้ยมันอะไรกันแน่
<laughs> คือชื่อเต็มๆเขาเนี่ยมันคือContemporary Amperex Technology แต่ว่าจริงๆเนี่ยในภาษาที่นักลงทุนเรียกกันอ่ะเขาจะเรียกกันว่า CATL
CATL จำง่ายๆก็เป็น Cat L
CATL ก็ได้ไม่ติดนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับแมวนะ ทำมาหากินอะไรครับสำหรับตัว Cat L นี้
ค่ะก็ตัว CATL หรือว่า CATL นี้ขอเกริ่นก่อนว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นกับพวกอุตสาหกรรม EV ใช่ไหมคะ
เฮ้ยเรียกว่าเป็นเมกะเทรนด์
ใช่ รถ EV นี่เชื่อว่าหลายๆคนต้องมีสักหนึ่งคันในบ้านแล้วล่ะนะตอนเนี้ยนะคะ
ถูกต้อง
อย่างน้อย ทีนี้เนี่ยคือในอุตสาหกรรม EV นะคะมันมีหลากหลายไม่ใช่แค่รถ EV มันมีอันนี้ที่หยิบภาพมาให้ดูคือมันมีทั้งประมาณ 4 step ด้วยกัน
ครับ
ก็คือเป็น upstream midstream downstream แล้วก็ end of life management
โอ้โหนี่อย่างกับปิโตรเคมีเลยเว้ย มี upstream ด้วย
ง่ายๆคือแบบว่า upstream เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าจัดหาพวก raw material หรือว่าพวกวัตถุดิบในการจัดทำนั่นเอง
อื
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคนที่ทำพวกชิ้นส่วนต่างๆพวก
ม ครับ
ชิ้นส่วนยานยนต์หรือว่าพวกแบตเตอรี่ต่างๆ แล้วก็ downstream เนี่ยอันนี้จะใกล้ตัวแล้วก็คือเป็นพวกผู้ประกอบรถ EV นั่นเอง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีการทำเหมือนกับว่าสิ่งที่เรียกว่า end of life management มันก็คือการทำ recycle คือพวกแบตอะพี่ปิ๊กมันสามารถนำไป
อืม ครับ
recycle ได้นะคะแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ผมไม่ได้ว่า กลายเป็นกากกลายเป็นขยะ
ไม่ใช
ส่งผล่ลบกับโลกนะ
ไม่ใช่
รีไซเคิลได้
ใช่
เอาถ้าอย่างนี้ฝั่งซ้ายนี่ upstream นี่ก็คือพวกลิเธียมอะไรต่างๆนานาพวก
ใช่พวกเหมืองลิเธียมต่างๆ
ที่เขาเรียกว่า rare earth
ใช่ใช่ค่ะ
และ CATL นี่ในสี่กล่องนี่ cover หมดเลยไหมหรือว่าเขาอยู่ตรงไหนเป็นหลัก
คือเขาเนี่ยจะ cover ประมาณ 2 จุดก็คือตัว midstream กับตัว
อืม
end of life management ไอ้ midstream ก็คือทำนี่แหละแบตเตอรี่
อื ม อืม
ที่ใส่ในรถยนต์ EV ทั้งหลาย
ครับ
ค่ะ
โอเคนี่เริ่มเห็นภาพนะครับอ้าวแล้วในส่วนของ CATL เนี่ยอย่างในอุตสาหกรรมนี่แน่นอนมันก็ต้องมีคู่แข่งกันบ้างอะไรกันบ้าง
ค่ะ
อุตสาหกรรมนี้ไอตัวทำแบตเตอรี่โดยเฉพาะในฝั่งของรถยนต์นี่เป็นไงบ้างคุณนุก
ค่ะ คือ ความต่างอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวอุตสาหกรรมที่เป็นพวกการผลิตแบตอะมันน่าสนใจกว่าตัวรถ
อืม
EV คือไอ้รถ EV อะการแข่งขันมันสูงใช่ไหมคะ
โอ้โหดูสิบ้านเรานี่ไม่รู้กี่แบรนด์กี่แบรนด์มีบางแบรนด์นี่จะร่วงแล้วนะถูกไหม
ใช่ <laughs> ใช่
เอออ้าวแต่ของ CATL นี่มีแบรนด์ไหมเออ
คือมีค่ะมีแต่ว่าคือถ้าเราดูนะคืออันนี้ภาพนี้เลย
มีแบรนด์รถของเขาไหม
Market Share ของ CATL เนี่ยหรือว่า CATL เนี่ยคือเขาเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็ขยาย
เออเป็นไง
Market Share มาต่อเนื่องด้วยคู่แข่งอาจจะมีแต่ว่าถ้าดูเนี่ยสภาพของการแข่งขันอ่ะมันจะไม่ได้กระจายตัวเหมือนกับรถ
อืม
EV
อื
เพราะว่าเขาเนี่ยจะเห็นเลยว่าแชร์ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เกือบเกือบ40% เลย
ม เฮ้ยเบอร์หนึ่งเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก้อนสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้ว
เอ๊ะรองลงมานี่ก็คุ้นหน้าคุ้นตา BYD Build Your Dream
<laughs>
ใช่ไหมอันนี้คู่แข่งเลยเหรอ
ใช่ ใช่คู่แข่งคือ BYD ที่เขาอ่ะเป็นเบอร์2ได้คือต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยทำแบตขึ้นมาเองเพื่อจะใช้เองภายในอันนี้อีกภาพหนึ่งก็คือเนี่ยจะเห็นว่า
อ่า อืม
Market Share ของ EV ของตัวแบตของตัวรถ
ครับ
EV ของ BYD มันก็ประมาณ 19-20%ใช่ไหมมันก็ล้อไปกับตัว Market Share ของแบตเตอรี่ EV ของเขาที่มันประมาณนี้คือเขาผลิตทำเองใช้เอง
อื ม ครับ
มันจะต่างกับที่ CATL หรือ CATL เนี่ยเขาผลิตแล้วเขาก็ขายให้กับคนอื่น
อืมอ้าวถ้าอย่างนี้เนี่ยในแง่แบบถ้าเราดูเรื่องกระจายความเสี่ยงทั้งนี้
อืม
CATL ก็เหมือนขยายกลุ่มลูกค้าได้กว้างกว่าสิถ้าเงี้ย
ใช่ค่ะนี่เป็นข้อดีคือถ้าเราไปกางดูนะ
ครับ
top 10 แบรนด์ EV อะค่ะที่เป็นทั่วโลกเนี่ยอันนี้ดูเลยตรงแท่งด้านขวามือ
เออนี่ไง อ่า BYD เนี่ยอันดับหนึ่งอะยอมรับล่ะ
ใช่แต่ว่า
แต่ว่า2 ถึง 10
ใช่
ลูกค้า
CATL หมดเลย
แค่นั้นหมดเลย
9ใน10นะคะของ top แบรนด์ EV เป็นลูกค้า CATL
โอ้อ้าวถ้าอย่างนี้เนี่ยเรียกว่า เหมือน BYD นี่ หัวเดียวกระเทียมลีบ ฮะถูกไหม
ถูกใช่ก็ประมาณนั้น
แต่คือเขาก็โอเคพัฒนาเองขายเองอะไรเองไปทำตลาดเอง
ใช่
แต่ก็มีความเสี่ยงเนาะ
ใช่
แต่ CATL เนี่ยใครจะผลิตทำยี่ห้อทำแบรนด์ทำไปเถอะ
ทำไปเถอะ
แต่ว่าฉัน
ขายแบตอย่างเดียว
จะขายแบตโอเค
ใช่ ทีนี้ถ้า top 3ลูกค้าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เซอร์ไพรส์คือทุกคนเห็นแบรนด์อันดับหนึ่งไหมที่เป็นลูกค้า
ครับ เออ
top 3เขา
เสี่ยวมี่อ่า
ใช่ คือเขาเพิ่งผลิตรถ EV มาไม่นาน
โหแล้วรถแจ๋วด้วยนะเหมือนแบบสปอร์ตเลยงั้นนะเออ
รถแจ๋ว ใช่สวยเลย วันก่อนมาเห็นเขามาโชว์ตัวที่
อ่ะ
Central World พี่สวยมากสีฟ้า
ครับ เหรอ สักคันสิ
เออยังไม่เข้าไทยรอเข้าไทยก่อนนะ
อ๋อ อันนี้ก็ใช้ CATL แบต CATL
ใช่ใช้ของ CATL เหมือนกัน
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นเนี่ยเห็นเลยว่าคือเขาเป็นเบอร์หนึ่ง เพราะว่าจากที่เขาเนี่ยสามารถที่จะขยายฐานลูกค้าได้กว้างขนาดนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเขาค่ะ
อืม ครับ
คือแบตเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก คือเขาเนี่ยมีการลงทุนทั้งแบบทำ
เออยังไง
R&D นะคะประมาณ 6 แห่งทั่วโลก แล้วก็มีฐานการผลิตอีกประมาณ
อืม
13 แห่งทั่วโลก คือไม่ใช่แค่ในจีนนะ
โอ้กระจายทั่วโลก
มีในประเทศอื่นด้วย
อา ครับ
แล้วก็แบตของเขาอะค่ะ คือเขายึดหลักสิ่งที่เรียกว่าเป็น strategy แบบเขาเรียกว่า customer centric ก็คือเขาเนี่ยจะมีแบตหลากหลาย เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่มีหลากหลายมากยิ่งขึ้น
อืมโอ้แบตนี่มีหลายประเภทนะ
มันเลยไม่แปลกใจ ใช่ เห็นเลยว่าเขามีลูกค้าทั้ง Tesla ใช่ไหม BYD เอ้ยโทษทีไม่ใช่
อืม
BYD BMW Mercedes-Benz
เออใช่ เทสลงเทสลาอะไรก็มีใช่ไหมอ่า
แต่ละเจ้า ใช่ คือแต่ละเจ้าเขาจะมีความต้องการเรื่องของแบตต่างกัน
เหรอฮะเออยกตัวอย่างหน่อยซิมีแต่ละประเภทมันใช้งานยังไงกัน
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างอันเนี้ย ภาพเนี้ยคืออ่ะสามอันไอสามอันแรกอะลิเธียมนิกเกิลและโซเดียมไอออนเนี่ยคือมันต่างกันนะ
ครับ
คือลิเธียมเนี่ยอันแรกเนี่ยอันเนี้ยเป็นอันที่รถ
อืม
EV เนี่ยเขาใช้กันทั่วไป
อื ม
Tesla Model 3 Model Y อันเนี้ยใช้ลิเธียม
ใช้ลิเธียมเหมือนกันอืม
ส่วนนิกเกิลเนี่ยอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับ EV ที่เป็นแบบว่ากลุ่ม EV Premium กับกลุ่มที่เป็น
อื
SUV ที่มันต้องวิ่งไกลมากขึ้น
ม ครับ
พวกเนี้ยลูกค้าหลักก็คือเป็นพวก BM หรือว่าพวก Benz นั่นเอง
โอ้เป็นแบบ four wheel drive อะไรเงี้ยนะรถใหญ่หน่อย
ใช่ รถใหญ่หน่อยนะคะยุโรปชอบใช้กัน
อ่า
เพราะว่ามันอยู่ในอากาศหนาวมันใช้ได้ดีด้วย
อ๋ออึดกว่า
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้านิกเกิลนี่ก็ต้องอินโดนีเซียดิเหมืองใหญ่ๆใช่ไหมอ่า
ใช่เมืองอินโดนีเซีย
อ่า
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นโซเดียมไอออน อันเนี้ยมันจะเป็นพวกแบบ
ครับ
EV ขนาดเล็ก หรือไม่ก็พวกมอเตอร์ไซค์ EV
โอ้ ย่อมมาหน่อย
ใช่
อ่า
ก็จะเรียกว่ามีครบเลยทั้งแบบ EV ปกติทั่วไปใช้งานทั่วไป
ครับ
EV ขนาดใหญ่แบบพรีเมียม
พรีเมียมอ่า
แล้วก็พวกขนาดเล็กก็ใช้ได้เหมือนกัน
อันนี้ CATL ทำหมด
ใช่ นี่ของเขาหมดเลย3 อัน
แล้วนี่อะไร MP3
M3P
อ้าวเหรออันนี้ก็จะมาฟังเพลง
<laughs> ไม่ใช่
ฮะ
คือM3P กับไฮบริดเนี่ยอันนี้เป็นอนาคตที่เขากำลังซุ่มพัฒนาอยู่
อ่า อืม
คือสามอันแรกที่เขามีอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เรามารู้ก็อย่างไฮบริดน่าสนใจคือเหมือนกับว่า
ครับ เออ
ตัวแบตเนี่ยมันใช้พลังงานสามทางนะทั้งลิเธียมใช่ไหมแร่ปกติแล้วก็มีทั้งแบบลมหรือว่าพวกโซลาร์เซลล์เอามาใช้ร่วมกัน
อืม นะ อืม โอ้คุณจะเสียบปลั๊กก็ได้คุณจะใช้ลมปั่นก็ได้ใช้แดดก็ได้อย่างเงี้ยเลยโอ
อันนี้ ใช่ ใช่อันนี้เรียก้ว่าน่าสนใจแต่ก็รอดูว่าเขาจะเปิดตัวได้เมื่อไหร่ค่ะ
อืมอันนี้คืออนาคตนะ
อืม
โอเคแต่พูดง่ายก็ cover หมดในเรื่องของแบตเตอรี่สำหรับ CATL ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เออ
อีกอันหนึ่งคือนอกจากไอแบตของเขาที่มีหลากหลายใช่ไหมคะเขามีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Cell to Pack
ยังไงฮะ
คือปกติอะค่ะเวลาเราเห็นรถคือรถ EV หนึ่งคันเวลาผลิตใช่ไหมคะ
อืม
ปกติแล้วเขาจะแบบมีเป็น ตัวถังรถใช่ไหมถังรถแล้วเขาก็จะทำเป็นเหมือนเป็นรางเหมือนรางใส่ถ่านอย่างเงี้ย
อืม เพื่อเสียบแบตเข้าไป
แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็คือเป็นแบตตัวแบตก็คือตัวไอ้แพ็คนี่ไอ้เซลล์นี่แหละเซลล์ที่เขาจะเสียบแบตเข้าไปในตัว
อืม
รางของถังแต่นี้เนี่ยถัดไอ้เนี่ยมันคือเทคโนโลยีอันดับที่มันเป็นเลเวล2ก็คือของ CATL หรือ
ครับ อืม
CATL เนี่ยเขาใช้เขาเรียกว่า Cell to Pack ก็คือทำตัวถังมาแล้วก็ทำที่ใส่แบตไปให้เลยไม่ต้องมานั่งใส่รางอีกทีหนึ่ง
อืม อ
ตรงเนี้ยืมันทำให้ผู้ผลิตเนี่ยสามารถประหยัดต้นทุนได้จากการที่ไม่ต้องมานั่งทำไอตัวรางใส่ถ่าน
ม ไม่ต้องมานั่งเสียบเสิร์ฟอะไรกันอ่า
ใช่ก็คือเป็นตัวถังรถพร้อมใส่แบตแล้วก็เสียบแบตเข้าไปใส่ได้เลยก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยว่าเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบ1บล็อก2บล็อก3บล็อกก็แล้วแต่ว่ารถแต่ละคันเป็นยังไง
อืม โอ้เป็นมาตรฐานเลย แล้วแต่ไอตัวบริษัทผู้ผลิตรถจะออกแบบ
ฮะ
กี่ช่องกี่ช่องอะไรเนี่ยนะ
ใช่ ใช่แล้วแต่ว่าเขาจะจุแบตเท่าไหร่ยังไงแต่ว่าทีเนี้ยอีกอันนึงก็คือเป็นอนาคตที่คาดว่าน่าจะได้เห็นในปีนี้ได้ของ
อืม ครับ เฮ้ยเหรอ
CATL
อืม
ก็คือเป็นตัวสิ่งที่เรียกว่า Cell to Chassis ก็คือ CTC หรือ C2C นี่แหละก็คือ
อืม
ไม่ต้องมีละไอ้พวกทำไอ้ตรงแบบรางใส่ถ่านหรือใส่แบตใช่ไหมก็คือทำเป็นตัวถังพร้อมแบตมาให้เลย
อืม โอ้ไม่ต้องมานั่งเสียบเสิร์ฟแบตแล้ว
ใช่
เฮ้ยดูทรงเหมือนรถทามิยาเลยนะเนี่ยใช่ไหม
<laughs>
มีมาพร้อมแชสซีแบตติดมากับเครื่องเลย
ใช่ เรียบร้อยพร้อมเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าผู้ผลิตรถอะก็ทำตัวรถอะ
อ๋อ ตัวครอบมาทิ้งเนี่ยอืม
ครอบไปเลย อืม
อันนี้มายังตัว CTC
อย่า คาดว่าจะได้เห็นการผลิตนะคะในปีนี้ปลายปีน่าจะได้เห็นกันนะ CTC ตัวนี้คือสิ่งที่มันดีอย่างหนึ่งกว่าตัวรุ่นก่อนก็คือมันจะสามารถลดต้นทุนได้ประมาณ
ครับ เออ
7-10%แล้วก็รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่เพิ่มประมาณ
อืม
14-15%เลยอันนี้สำคัญ
อ๋อวิ่ง วิ่งได้เร็ววิ่งได้ไกลกว่าเดิมเหรอฮะ
ใช่จะวิ่งได้ไกลกว่าเดิมแล้วก็หนึ่งก็คืออนาคตเนี่ยพอเราเห็นตอนนี้รถ
อืม
EV มันมีเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
มันน่าจะมีรถ EV ขนาดเล็กอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นเหมือนกับว่าเหมือนอารมณ์เหมือนที่เราจะมีอีโคคาร์สมัยก่อนคันเล็กๆใช่ไหมก็อาจจะมี
อ่าอ่า อ่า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 
EV ขนาดเล็กอะเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยแหละมันจะทำให้คนที่ผลิต EV ขนาดเล็กอะสามารถเข้าถึงการผลิตตรงเนี้ยได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งทำแชสซีอีกทีนึงไม่ต้องมานั่งผลิต
อื ม อ่าอ่าคือมานี่ก็เกือบครบแล้วอ่ะเกือบจะวิ่งได้แล้วใช่ไหม่เหลือแค่เอาตัวถังตัวอะไรมาครอบใส่
ใช่ ใช ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างว่าอนาคตน่าจะได้เห็นในสิ่งนี้นะคะ
อื ม เฮ้ยในอนาคตนี่ถ้าไอตัว CTC มานี่ผมว่าอาจจะมีแบบเราท่านนี่ซื้อมาแล้วนี่เปลี่ยนตัวถังเปลี่ยนตัวถังเลยยกเอาเอ้ยเดี๋ยวเอาแบบนี้เปลี่ยนแบบได้เลย
ข้อไป
น่าจะเป็นอย่างนั้นไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้เฮ้ยโอ้โหมันเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ change เร็วนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยอีกอย่างคือถ้าเราคือง่ายๆว่ารถ
อ่า
EV อ่ะความต้องการมันมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่าปัจจุบันรัฐบาลหลายๆประเทศก็เริ่มมีการหันมาทำพวกนโยบาย
ครับ
Net Zero เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมอย่างจีนอะตั้งเป้าว่าต้องใช้รถ
อืม
EV ให้ได้ประมาณเกือบเกือบ100%ภายในปี 30
โอ้ไวๆนี่แล้ว
ไวๆนี้
อืม
แม้แต่ประเทศอื่นก็เห็นเหมือนกันเราเองไทยเราก็มีเพราะฉะนั้นก็เนี่ยตัวแบตเตอรี่ EV อ่ะมันก็มีโอกาสที่จะโตทิศทางเดียวกับตัวยอดขายของ EV เนี่ยแหละค่ะ
เอ๊ะสหรัฐอเมริกาคุณทรัมป์เขามองเรื่องนี้ยังไงไม่ทราบ โอ้นั่นล้าหลัง
ปล่อยเขาไปอย่างนั้นอ่ะ
เออพวกนั้นล้าหลังเพราะงั้นนี่ถ้าโลกสมัยใหม่โลกที่ต้องการความสะอาดโลกที่ต้องการปลอดมลพิษ
ค่ะ
PM 2.5 เฮ้ยไอ้กลุ่มพวกนี้ EV car แบตเตอรี่เนี่ยเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังเลยนะ
ใช่
อ่า
คือในรถหนึ่งคันเนี่ยตัวรถไอตัว EV เอ้ยใช่ผู้ผิดตัวรถ EV หนึ่งคันอะ
ครับ
ต้นทุนของตัวแบตเตอรี่อะมันปีประมาณ 40%
เออกี่เท่าไหร่ โหเกือบครึ่งนะ
ใช่ คือเราจะเห็นว่าทำไม
อืม
BYD เขาถึงลดราคาได้เยอะ ทำไมถึงแบบไม่
อืม
hurt margin ไม่เยอะเท่าเจ้าอื่น เพราะว่าคือเขาผลิตแบตเองไง
อื
ต้นทุนตรงนี้เขาก็เลยไม่ได้สูงเท่ากับเจ้าอื่น
ม อ้าวแล้วอย่าง BYD ไปลดราคานู่นนี่นั่นเฮ้ยไอตัว CATL นี่กระทบด้วยไหม
ก็กระทบด้วยเหมือนกันถ้าจะเห็นในช่วงรายได้ปีที่แล้วของ
อ่า
CATL
เออเป็นไงเป็นไง
มันก็ลดลงหดตัวทั้งรายได้ทั้งกำไรเลยเป็นเพราะว่าแบบปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของอุตสาหกรรมราคา EV เนี่ยมันค่อนข้างแรงแล้วก็
คือแข่งกันเดือดหน่อยอืม
ใช่แข่งกันเดือดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกรถต่างๆที่เป็นเจ้าอื่นมันก็ต้องมีการไปบีบฝั่งซัพพลายเออร์เหมือนกันว่าเนี่ย
อื
ก็ต้องมีการปรับลดราคาของพวกนี้ด้วยเหมือนกันเพื่อให้เขาอยู่รอดกันต่อไป
ม อืมอืมแต่ยังไงก็ตามก็คือว่าในด้านการเติบโตเรื่อง volume เนี่ยมาแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าโอเคในระหว่างทางมีตัดราคากันก็อาจจะกระทบกันบ้าง อืมถ้างี้ในเรื่องของผลประกอบการคุณนุก
ค่ะ
ของตัว CATL เนี่ยมี projection หรือมีอะไรต่างๆนานาตรงนี้ไหมว่ามีการเติบโตกี่มากน้อย ในตัวนี้
ก็อย่างในปีนี้นะคะในปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ย consensus เองก็มองว่ารายได้กับกำไรยังมีโอกาสโตได้อัตราสองหลักประมาณ 20%เลย
เฮ้ยทำเล่น
ค่ะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์
เรื่องจริง
เหรอโอ้โห หาอย่างนี้ในตลาดหุ้นไทยให้ผมดูสักตัวสิครับมาถ้ามีเนี่ยโตแบบประมาณระดับ20กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าบอกโตระดับ20กว่าโอ้โห PE นี่น่าจะต้องล่อไป30-40เท่าแล้วมั้ง CATL ตอนนี้
แน่ไม่จริงเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
เหรอ เฮ้ยยังไง
PE นะคะคือโตได้ระดับนี้นะทุกคนค่ะแต่ PE ยังอยู่ที่ประมาณ
อ่า
14-15 เท่าเท่านั้น
เฮ้ยทำเล่นทำอย่างกับเป็นหุ้นไอ้ commodity ปกตินะ
เออเท่าไอ้นะ PE เท่าดัชนีเซ็ตเราอะพี่บิ๊ก
เออ
แต่ดู growth ดิ
growth นี่คือเส้นไหนฮะ
เส้นสีแดงเลยค่ะดู
เส้นสีแดงนี่พุ่งทะยานนะฮะแสดงถึงการเติบโตในอนาคตด้วย
อืม ใช่ค่ะ
สองหลัก20 ฝ่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช่
PE 14 เท่า โอ้โห ใครเขาเรียกว่าถ้าไปดู PE to growth PEG ratio อย่างนี้ก็เรียกว่าต่ำหนึ่ง
ใช่แล้ว
อ๋ อ่าโอ้โหเห็นน่าสนใจมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับตัว CATL นี่อีกฮะ
ค่ะ ก็นอกจากธุรกิจเมื่อกี้ธุรกิจรถไอ้ธุรกิจแบต EV ใช่ไหมคะเป็นธุรกิจหลักประมาณ 70%ของรายได้
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขามีอีกธุรกิจหนึ่ง
เออ
อันดับ 2 อันดับ 3
เออ
มาพร้อมๆกันก็คืออันที่2เนี่ยมันจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ Energy Storage System
อืมไอ้
ก็คือเป็น
ตะกี้คือแบตเตอรี่เพื่อเสียบใส่เข้าไปในรถ
ใช่
อันนี้ทำอะไรนะฮะ Energy Storage
ก็คือ storage ใช่ไหมก็คือเป็นตัวระบบกักเก็บพลังงานคือมันเป็นตัวกลางระหว่างการใช้พลังงานนะคะเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยบางที่เขาใช้โซลาร์เซลล์อย่างนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าเราไม่มีระบบกักเก็บพลังงานอะเท่ากับว่า
อืม
เราก็ใช้ได้แค่ตอนกลางวันที่มีแสง
นี่ไงเหมือนบ้านใครติดโซลาร์เซลล์นี่ท่านต้องอยู่บ้านนะ
ใช่
ถ้าไม่อยู่บ้านนี่ ทำมาหาได้ก็ไม่ได้ใช้
<laughs> ใช่
เพราะงั้นนี่ก็คือแต่ว่าถ้ามีไอตัว
กักเก็บตัวเนี้ย
storage อันนี้
ใช่ก็คือตอนกลางวันใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ใช้พลังงานตัวเนี้ยมันก็จะเก็บเอาไว้กลางคืนเราดึงออกมาใช้ได้
อ๋อ กลางคืนก็อ่ะเปิดแอร์ไม่ต้องไปใช้ไฟหลวงนะใช้ไฟอันนี้เอา
ใช
จาก
่
storage อันนี้อื
ใช่ ก็คือที่สำคัญคือไอตัว
ม
storage อันเนี้ยมันทำงานโดยการใช้ตัวแร่ลิเธียมด้วยเหมือนกัน
ครับ
คือแร่ลิเธียมอ่ะมัน
นี่ก็ของของเขาก็มีเนี่ย
ใช่ คือแร่ลิเธียมคือของตัว
อ่า
CATL หรือ CATL เนี่ยเขา
ครับ
มี การลงทุนในโปรเจกต์ที่มันขุดเจาะในตัวของแร่ลิเธียมด้วย3 แห่งเลยนะ
อืม
นอกจากจีนก็มีทั้งที่อื่นด้วยเหมือนกัน คองโกโบลิเวียก็มีนะคะ
โอ้โห
ก็เรียกว่ามันทำให้เขาสามารถ secure supply ในตัวของตัวแร่ได้มากยิ่งขึ้น
โอ้อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัว ของหดของหายละมีอยู่ในมือแน่นอน
ใช่ ใช่ แล้วแถมรีไซเคิลได้อีก
เนอะ
เดี๋ยวจะต่อไปมีรีไซเคิลได้เหมือนกันมันพิเศษยังไง
อ่า โอเคเอ๊ะเดี๋ยวไอ้สัดส่วนในตัวstorage นี่ตอนนี้สัดส่วนเป็นยังไงฮะ
ของรายได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ถ้าดูนะคะในตัวสัดส่วนรายได้เนี่ยก็แบตเตอรี่ EV เมื่อกี้ธุรกิจหลัก 70% storage ก็ประมาณ
ครับ
15-16% นะคะแล้วก็สุดท้ายคือ
อืม
recycle แบตเตอรี่อันเนี้ย 8% อันนี้เป็น 3 ธุรกิจหลักของเขานะคะที่เป็นตัวทำให้กำไรเนี่ยมันมีโอกาสโตได้เด่นทางที่ consensus มองประมาณ 20% นี่แหละ
อืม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 ตะกี้พูดถึงในเรื่องของ
ค่ะ
recycle
ค่ะ
เขารียังไงฮะ
รีไซเคิลเนี่ยนะคะคือนี่ต้องให้ดูภาพนี้เลยว่ามันทำงานยังไงนะคะ
ครับ
คือรีไซเคิลของ CATL หรือ CATL เนี่ยคือเขาเนี่ยมีบริษัทลูกที่เรียกว่าชื่อว่า Brun Brun
พลุนเหรอ
Brun
บรุน
Brun
อ่า
Brun แล้วก็มีตบท้ายด้วย P Brun
นี่ทำมาหากินอะไรฮะ
อันเนี้ยทำเป็นธุรกิจรีไซเคิลแบตเตอรี่ค่ะก็คือหลักการก็คือสมมติเขาผลิตแบตเตอรี่ขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วก็ไปประกอบในรถ
เออ
คันไหนประกอบสำเร็จใช้งานได้ก็ใช้ไป
ส่งขายเลย
ส่งขายใช้ไปเรื่อยๆแต่บางคันเนี่ยมันอาจจะประกอบแล้วมันไม่สำเร็จไอ้พวกนี้เขาเรียกเป็น
เออ อืม
scrapping vehicle หรือพวกที่ประกอบแล้วมัน ไม่มี standard ของตัวผู้ผลิตรถเขา
อื ม อ่าอ่า
แต่คือถึงแม้ตัวรถจะไม่มี standard ใช่ไหมแต่ว่าแร่ข้างในแบตเตอรี่อ่ะมันยังไม่ถูกใช้งาน
อ่าอ่ายังสมบูรณ์อยู่
มันก็ยังใช้งานได้อยู่ ดังนั้นเนี่ยตัว
อืม
CATL หรือ CATL เนี่ยเขาก็จะเอาแบตเตอรี่ที่อยู่ในนั้นอ่ะเอาแร่เหล่านั้นอ่ะมารีไซเคิลใหม่
เอามาใช้ใหม่ได้
ใช่ ซึ่งการรีไซเคิลอย่างที่บอกว่าลิเธียมอ่ะมันใช้ได้ทั้งเป็นแบตเตอรี่
ครับ
EV ก็ได้ หรือว่าทำไอ้
เออ
storage system ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอามารีไซเคิลแล้วก็เอากลับไปใช้เป็นแบตใหม่อีกทีนึง
อืม อืม
หรืออาจจะเอาไปใช้ในธุรกิจที่เป็นกักเก็บพลังงานอีกทีนึงก็ได้
โอ้
หลักการนี้ก็เหมือนกันแล้วบางทีเนี่ยรถบางคันที่ใช้ไปแล้วใช่ไหมคะแบตเตอรี่เสื่อมอายุเนี่ย
ครับ
พวกนี้เขาก็จะมาแงะแงะดูว่าโอเคแร่เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
โอ้ แงะแงะแงะดูแง่ละอะไรอ๋อ
ไม่ขนาดนั้นขนาดนั้นก็มีเครื่องอะไรอย่างนี้เอาแงะดูว่าอ่ะแร่ใช้อยู่หรือเปล่าถ้าใช้ได้ก็รีไซเคิลแล้วกลับไปใช้ใหม่ถ้าเกิดว่า CATL หรือ
อ๋อ อ่าอ่า อืม
CATL เนี่ยเขามีทั้งลงทุนในเหมืองของตัวเองด้วย
ต้นทางเลย
ต้นทางมี supply พร้อมแล้วก็มี supply เสริมจากการทำรีไซเคิลอีกต่างหาก
อ่า อืม โอ้อ่ะเพราะงี้นี่ครบ loop เลยพูดง่ายขยะขยะที่เรียกว่าไอ้แบตเตอรี่หลายคนกังวลว่าเดี๋ยวใช้ไปใช้ไปมันกลายเป็นขยะล้นโลกนี่เขามีรีไซเคิลเรียบร้อย
ใช่แล้ว
แล้วกลับมาใช้อัตราอาการกลับมาใช้นี่สูงไหม
คืออย่างของตัว CATL เนี่ยบริษัทลูกเขาเนี่ยบอกเลยว่ามีอัตราการนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยสูงกว่าอุตสาหกรรมเยอะเลย
อืม
คือถ้าไปเทียบคู่แข่งนะคู่แข่งก็จะมีหลายเจ้าใช่ไหมในอเมริกาก็มีหรือว่าในเกาหลีก็มีอย่างเงี้ยนะคะก็เหล่านี้เนี่ยคือถ้าดูบรรทัดแรกเนี่ยตัวของบรุนเนี่ยของเขาเนี่ย
อืม ครับ เออ
ตัวอัตรา recovery rate เนี่ยมันก็สูงสุดนะคะอย่างลิเธียมเนี่ยก็ recover ได้ประมาณ 91%
โอ้
หรือว่าพวกนิกเกิลโคบอลต์ก็เกือบเกือบ100%แล้วแทบจะไม่เหลือทิ้งเลยนะเนี่ย
อืมโอ้โหเพราะงั้นนี่ทุกเม็ดนะเข้าผลิตมาแล้วปุ๊บใช้ไปแล้วนะไม่ได้กลายเป็นซากนะครับสามารถที่จะเอามา
ค่ะ
recovery ได้
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ก็เป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่10กว่าเปอร์เซ็นต์
ประมาณ 8% ของรายได้ค่ะ
8% ของรายได้โอ้อย่างนี้ก็ดูเหมือนจะครบเครื่องเหมือนกันนะสำหรับเขา
ค่ะ
อืม
เนี่ยก็ครบเลยทั้งผลิตแบตทั้งรีไซเคิลนะแล้วก็เนี่ยอยู่ต้นน้ำด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
โอเคแล้วตอนนี้เนี่ยหลายคนเห็นว่าเอ๊ะแบตเตอรี่เนี่ยตะกี้คุณนุกก็โชว์ภาพแล้วเอ้ยเบอร์หนึ่ง BYD แต่ว่าเบอร์2ถึงเบอร์10นี่ลูกค้า CATL ทั้งนั้นเลย ตัดสินใจไม่ถูก บอกว่าเฮ้ย EV มาแน่แบตเตอรี่มาแน่จะเลือกอะไรดีระหว่าง BYD กับ CATL ที่กำลังที่ IPO ไปแล้ววันนี้เทรดวันแรกวันนี้ด้วย
ก็เลือกไปเลยทั้งสองเลยเอ้าคิดง่ายๆละกัน
เฮ้ยเหรอ ครับ
ลงทุน BYD Com 01 กับ CATL 01 ใช่ไหมคะ เป็นเจ้าตลาดแบตอันดับหนึ่งอันดับสองรวมกันก็ประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม อืม เฮ้ยครึ่งโลกแล้วนะเกินครึ่งโลกแล้วนะ
ครึ่งโลกแล้ว ใช่
โอ้เพราะงั้นนี่ไม่ต้องคิดมาก เอา BYD 01ไปเอา CATL 01 ไป
หนึ่งไป
แล้วในแง่ของเรื่องของตัวหลายคนอยากจะมาดูว่าเอ๊ะ Cat อง CATL มีบัวหลวงเรามีข้อมูลมีอะไรต่างๆนานาให้ในการเจรไนวิเคราะห์ไหม
อ๋อมีค่ะมีก็จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยใครเป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยเรามีออก
ครับ
paper ของตัวหุ้นแม่ไปแล้ว3750ในฮ่องกงนะคะ
อันนี้ไปตรงก็ได้นะฮะไปตรงก็ได้ใครอยากจะไปตรง
ใช่ใครสนใจ ใช่อ๋อจริงๆอีกอย่างหนึ่งค่ะคือเมื่อก่อนถ้าใครเป็นนักลงทุนที่สนใจพวกหุ้นแบบเนี้ยหุ้น EV หุ้น CATL ตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
เวลาอยากได้หุ้นอยากลงทุนในหุ้นอ่ะมันค่อนข้างยากนะคะพี่ปิ๊ก
เป็นไง สาเหตุเพราะอะไรฮะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะตัวบริษัทเขาเนี่ยมันจดทะเบียนในตลาดหุ้นจีนในตลาดเซินเจิ้น
โอ้ตลาดแผ่นดินใหญ่นะ
ใช่ เป็น A share แล้วจะลงทุนทียังไง ต้องไปหากองทุน หรือไม่ก็ ETF ซึ่งมันไม่ตรงจุดไง เพราะว่ามันก็ต้องลงทุนเป็นธีม
เพราะว่ามันโอ้โหกระจายกระจายเราอยากจะได้ตัวนี้ไปเลือกไปอะไรไม่ได้ต้องไปปะปะปนปนกับเขาไป
ใช่ มันก็ไม่ตรงใจไงจนพอเขามาเนี่ย IPO ในตลาดหุ้นฮ่องกงเมื่อ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนคือแรกอยู่ในตลาด A share
ใช่ค่ะ
จีนเซินเจิ้นเนาะ
ใช่
แล้วมาเขาเรียกว่าอะไรมา IPO ต่อมาเพิ่มทุนเหรอหรือยังไง
เป็น secondary listing list อีกทีหนึ่ง
เป็น
list อีกตลาดหนึ่ง
หุ้นใหม่เลยไหม
เป็นหุ้นใหม่เลยอ๋อเป็นหุ้นเดียวกัน บริษัทเดียวกัน แต่ว่า
อ๋อเป็น dual listing เห
เขา dual listing ใช่
รอ อ๋อก็มาอยู่ในฮ่องกงด้วย
ใช่ค่ะ
พอมาอยู่ในฮ่องกงปุ๊บนักลงทุนที่เป็นลูกค้า global ของหลักทรัพย์บัวหลวงเราอยู่แล้ว ฮ่องกงก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่สามารถไปลงทุนตรงได้แต่ตอนนั้นก็เรียบร้อยก็ไปได้คำรบอันนี้
ใช่ค่ะ
IPO มา secondary เมื่อเดือนไหนนะ
เมื่อวันที่ 20 พฤษภาเดือนที่แล้วเอง
เฮ้ยเดือนที่แล้วนี่เอง
ค่ะ
พอมาฮ่องกงนี่ก็ง่ายนะสิ
ใช่ ก็ลงทุนง่ายเลยแต่ว่าถ้าง่ายกว่านั้นก็มี
มีมานี่มาเสิร์ฟอยู่ข้างหน้านี่แล้ว
ก็นี่ไงตรงนี้เลย CATL01
CATL01 นะเพราะงั้นนี่ ไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากไม่ต้องไปนั่งแลกเปลี่ยนเงินตราอัตราแลกเปลี่ยนพลุอะไรนะเขาเรียกปริวัติเงินตราต่างๆ
ค่ะ
ซื้อเป็นเงินบาทได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ต้องไปนั่งดูกระดานกระเดินไหนให้มันไกลให้มันนั่นผ่านสตรีมมิ่งเราได้เลย
ใช่
วันนี้ บัวหลวงเอามาให้แล้วแค่แล้วแต่จริงๆก่อนหน้านี้เราเอามาหลายตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
ทั้งหุ้นอเมริกานางฟ้าทั้ง 7และอะไรนะของจีน
ทั้ง 7 คุณฝั่งจีนอีก6ตัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่หยิบภาพให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็มีอย่าลืมเรามียุโรปด้วยนะ
นี่ทั่วโลกทั่วโลก
เป็นหุ้นอะไร
LHML ไอ้ ASML LVMH
LV กับ LVMH ใช่ค่ะ
นะฮะมาดูตัว CATL เราตรงนี้หน่อยคุณนุก ตัวนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของ valuation เรื่องการเติบโตในมุมมองของ consensus เขามองกันยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าคือ consensus ก็มองว่าทั้งกำไรแล้วก็รายได้ในปีนี้กับปีหน้านะคะยังโตที่ราวๆประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับ
ก็ถือเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงค่ะสำหรับการที่เขาเป็นหุ้นที่ใหญ่ขนาดนี้คือง่ายๆคือเราก็เห็นแล้วว่าธีม EV อ่ะมันก็ยังเป็นธีมที่ยังคงโตได้ต่อเนื่องเพราะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างหนึ่งคือรถ EV ไม่มีแบตจะวิ่งกันยังไง ใช่ไหมคะ
นี่เขาเรียกกระดูกสันหลังเลย
เออใช่ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยเติบโต Earning Growth Revenue Growth นี่ 2 หลัก
ใช่ค่ะ
20 กว่าด้วย20 กว่าเลย นี่ดู PE ไม่แพง 16 เท่าปีนี้ 13 14 เท่าปีหน้า โอ้เพราะงั้นนี่เรียกว่าหาหุ้น character แบบนี้นะครับ การเติบโตแบบนี้ลำบากละในประเทศไทย แต่ไม่ต้องไปไกล นี่ก็เทรดผ่านสตรีมมิ่งผ่าน DR01 CATL นะ แล้วตรงนี้ข้อมูลต่างๆ นานา ดูตรงไหนได้คุณนุก
ค่ะ ก็อย่างวันนี้นะคะวันจันทร์ใช่ไหมคะเราก็มีออก
ครับ
paper อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นคือ DR ของเราเนี่ย อันนี้ต้องขอโฆษณาเลยว่าทุกตัวเนี่ยเรามีการ
ทุกตัวนะ
cover หมด ไม่ปล่อยทิ้งนะ ไม่ได้ออกแล้วหายนะคะ
นี่เรียกว่ามีแผนที่นำทาง
ใช
ให้ท่านวิเคราะห์ตัดสินใจได้อย่างลึกซึ้ง
่ ใช่ค่ะ
อันนี้ตัว DR ตัว ETF เราออกทุกวันจันทร์นะเพราะงั้นและทุกตัวด้วย
วันจันทร์ใช่ ทุกตัวด้วย แล้วก็อย่างของที่เป็นตัว DR ที่อ้างอิงกับหุ้นก็วันจันทร์เหมือนกัน ก็เรียกว่าวันจันทร์นี่แหละเป็นวันที่
เปิดสัปดาห์มาข้อมูลหลั่งไหลล่ะ
ข้อมูล มาให้หมด ใช่
อ่านกันให้ครบแล้วกัน
<chuckles>
นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ถ้าพูดถึงตลาดฮ่องกงคุณนุก
ค่ะ
timing แน่นอนมันมีเรื่องเหลื่อมเวลาเนาะ จังหวะการซื้อการขายที่จะให้ราคาอิงกับไอตัว CATL ที่ฮ่องกงมากที่สุดควรเทรดตอนประมาณกี่โมง
ค่ะ ก็แน่นอนว่าใช้หลักการเดียวกันกับการที่จะต้องลงทุนใน DR ที่อิงกับพวกหุ้นฮ่องกงหรือหลักทรัพย์ที่อยู่ในฮ่องกง
ครับ
ก็คือเวลาที่ไทยหรือว่าเซ็ตของเราเนี่ยเปิดตรงกันกับตลาดหุ้นฮ่องกง
ครับ
ก็คือจะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงถึง 11 โมง
10 โมง ถึง 11 โมง
แล้วก็เที่ยงถึงบ่าย 3
โอ้นั่นสองช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เวลาเราตรงกันกับตลาดฮ่องกง
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นราคา bid offer อะไรต่างๆนานาราคาเราจะใกล้เคียงกับราคาต้นทางมากที่สุด
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นนี่ก็ลองหน้านี้แคปไว้ได้เลยนะครับอยากจะเทรดตัวไหนตลาดไหนนะครับอันนี้คุณนุกทำให้ดูและหลายๆหลายๆตัวนะครับแล้วก็ คิดว่าตัวนี้น่าจะได้รับความสนใจแล้วก็ใครที่สนใจในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเนี่ยแหละเป็นผู้ง่ายนี่ก็ tech นะถูกไหมแบตเตอรี่เป็น
ใช่ค่ะ
EV นะครับก็ บัวหลวงเราก็สรรหานะครับในตัว DR แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นผู้นำจริงๆนะในอุตสาหกรรมนั้นๆสุดท้ายอยากจะฝากอะไรท่านนักลงทุนบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะกับตัว CATL01 ของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่ามันก็อาจจะหาได้ยากในไทยด้วยเนาะ <chuckles> ค่ะแล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับรถ
ใช่ใช่ใช่
EV อยู่แล้วเนี่ย ก็มีรถ EV กับมือ มีรถ EV ในมืออยู่แล้วกับตัวเอง ก็อย่าลืมนะ แบตเตอรี่นี่ก็สำคัญนะคะ ถ้าเกิดไม่มีแบตรถจะวิ่งยังไง อันนี้ก็ถือเป็น
ตัวคอเลย
ตัวคอสำคัญหนึ่ง แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือขอฝากตัว DR01 ของเราด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้แล้วก็มีทั้งหมด 27 ตัวแล้วนะคะ รวม CATL ที่เพิ่ง
ครับ
list วันนี้ด้วยนะคะก็มีหมดเลยนะทั้งอิงกับดัชนีหลักๆเนี่ยก็เราก็ครอบคลุมหลายประเทศนะพี่ปิ๊กทั้งอเมริกานะคะ
เป็นไง โอ้โห ใช่ อเมริกา
ฮ่องกงจีนญี่ปุ่น
ฮ่องกงจีน
อินเดียอย่างนี้เวียดนาม
อินเดียเวียดนามโอ้โห
มีครบหมดแล้วนะคะ ก็เนี่ยอยากทำ asset allocation ก็โยนได้เลยนะคะตัว
กระจายได้เลย
01 ผ่านสตรีมมิ่งกันได้เลยสบายมากๆ แล้วก็อย่างหุ้นเนี่ยก็มาครบเลยนะ
รายตัวนี่
Magnificent Seven นะคะ 7 นางฟ้าที่ทุกคนชื่นชอบกัน แล้วก็หุ้น top name ของฮ่องกงทั้ง 6 ตัว แล้วก็นำมาเสิร์ฟแล้ว แล้วก็ใครสนใจยุโรปเองก็มีอีก 2 ตัวให้ด้วยเหมือนกันค่ะ
น่าโอ้ใครมานั่งดู performance นี่ย้อนหลัง1ปีเนี่ย มาเทียบกับตลาดหุ้นไทยแล้วเนี่ยนะ โอ้โหเสียดายเวลา <laughs> นะ
ค่ะ
ไปเทรดหุ้นไทยเมื่อยตุ้มนู่นนี่นั่นนะอ้าวเพราะงั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ อย่างที่คุณนุกว่า asset allocation กระจายการลงทุนได้นะครับทั้งไทยทั้งเทศแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยาก DR เปรียบเสมือนท่านลงหุ้นตัวนั้นตรงๆเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรไม่ต้องแลกเปลี่ยนเงินตราซื้อผ่านสตรีมมิ่งได้เลย วันนี้อัปเดตข้อมูลได้ข้อมูลตัว CATL แล้วก็อุตสาหกรรมแบตเตอรี่นะได้ข้อมูลชัดเจนนะครับเอาไว้ให้ท่านประกอบการตัดสินใจในการลงทุนวันนี้ก็รายการเสริมสร้าง
ค่ะ
wealth ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองฝากติดตามนะครับอย่างที่คุณนุกว่า DR ทั้งเป็นตัวดัชนีเป็นทั้งหุ้นรายตัว 01 เท่านั้นในการที่จะให้คำตอบในการลงทุนที่ดีที่สุด วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ